สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยหาเคล็ดลับกันดีกว่าเอ่อจาก Alex Hormozi ที่เขาบอกว่ามีวิธีทำให้ธุรกิจโตเร็วแบบเร็วมาก
ใช่ค่ะ เร็วชนิดที่เขาใช้คำว่าเหมือนจะผิดกฎหมายเลยทีเดียว <laughs> ซึ่งมันมาจากประสบการณ์ตรงของเขาเลยนะคะ ที่ปั้นบริษัทได้เป็นล้านเหรียญต่อเดือนในปีแรก
ๆ โห ปีแรกเลยเหรอครับ น่าสนใจมาก งั้นวันนี้เรามาสกัดแก่นสำคัญกัน จากวิดีโอที่ชื่อ How to Grow Your Business So Fast in twenty twenty-five It Feels Illegal
ได้เลยค่ะ เป้าหมายคือหากลยุทธ์เด็ด ๆ ที่มันสร้างความเปลี่ยนแปลงแบบพลิกเกมได้เลย ไม่ใช่แค่ปรับปรุงเล็ก ๆ น้อย
เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มที่จุดแรกที่Hormozi บอกเลยคือ ถ้าธุรกิจยังเล็กรายได้ไม่ถึงล้านเหรียญเนี่ย ปัญหาใหญ่สุดคือ ไม่มีใครรู้จักเรา หรือ obscurity
ๆ ใช่ค่ะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลย เขาบอกว่าทางแก้คือเอ่อต้องทุ่มสี่ชั่วโมงแรกของทุกวันเลยนะ ให้กับสิ่งที่เรียกว่า Core โฟร์
Core fourมีอะไรบ้างครับ
โฟกัสแบบสุด ๆ ไปเลย
โฟกัสอย่างเดียวเลย แล้วทำไมเขาดูเน้นโฆษณาเป็นพิเศษครับ
เพราะเขาบอกว่าโฆษณามันคือบูมอะค่ะ คือการเปลี่ยนแปลงแบบทวีคูณ ไม่ใช่แค่ปรับปรุงเล็กน้อยที่อาจจะได้เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
แต่โฆษณามันเพิ่มการมองเห็นได้เป็นร้อยเท่าอะไรแบบนี้เลย
เข้าใจแล้วครับ คืออย่าติดกับดักการปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ optimization mousetrap สู้หาลูกค้าใหม่ร้อยเท่าดีกว่าเพิ่ม conversion rate นิดหน่อย น่าคิด น่าคิด แล้วเรื่องคู่แข่งล่ะครับ อันนี้หลายคนกลัว
อืม Hormozi เขามองว่าตลาดมันใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะมากๆเลยนะ
ใหญ่ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ เขายกตัวอย่างแบบเจ้าของยิมที่อาจจะต้องการลูกค้าแค่ สองร้อย คนจากประชากรเป็นล้านในเมือง คือส่วนแบ่งเรามันเล็กนิดเดียวเองเมื่อเทียบกับตลาดทั้งหมด
จริงด้วยฮะ
เขาเลยบอกว่าวิธีรับมือคู่แข่งไม่ใช่ไปสู้กันตรงๆ แต่มี สอง ทางเลือกคล้ายๆ เอ็ม แอนด์ เอ็ม อะค่ะ
เอ็ม แอนด์ เอ็ม เลยเหรอครับ <laughs> ยังไงครับ
หนึ่ง คือโตให้ใหญ่มากๆ จนเงาเราบังคนอื่นมิดไปเลย สร้างตึกที่สูงที่สุดไปเลย
อ๋อ ทำให้คนอื่นมองไม่เห็นคู่แข่งเราไปเอง
ใช่ค่ะ หรือ สอง เอาชนะด้วยความเมตตา คือเวลาโดนวิจารณ์ก็ยอมรับไปเลยว่า อืม คุณพูดถูก มันทำให้คู่แข่งดูไม่ดีไปเอง
โอ้โห วิธีนี้น่าสนใจมากครับ เปลี่ยนเกมเลย ซึ่งมันก็น่าจะโยงไปเรื่องถัดไปคือ clear not clever การสื่อสารต้องชัดเจนไว้ก่อน
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นกฎเหล็กเลย คือใช้ภาษาง่ายๆ เหมือนเราอธิบายให้เด็กป .สาม ฟังได้อะค่ะ ไม่ต้องใช้ศัพท์หรูโชว์อีโก้
ทำไมต้องง่ายขนาดนั้นครับ
เพราะมันเข้าถึงทุกคนได้ไงคะ ทั้งคนที่เป็น expert อยู่แล้วก็จะเข้าใจง่ายขึ้นไปอีก ส่วนคนที่เป็น beginner ก็เข้าใจได้เลย ลดอุปสรรคไปเยอะ เขาบอกว่าแค่ปรับภาษาในอีเมลให้ง่ายลงกว่าระดับป .ห้า เนี่ย conversion เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แค่ปรับภาษาเนี่ยนะ แปลว่าต้องกลับไปเช็ค landing page ads content เราหมดเลยสินะครับว่ามันเคลียร์พอหรือยัง
ใช่เลยค่ะ ใช้ภาพง่ายๆ รูป stick figures อะไรแบบนี้ก็ได้ หรือเปรียบเทียบให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมาย
โอเคครับ ชัดเจนแล้ว นอกจากชัดเจนแล้ว อะไรสำคัญกว่าข้อเสนอดีๆ อีก Hormozi บอกว่าคือหลักฐานหรือ proof
ใช่ค่ะ proof over promise หลักฐานสำคัญกว่าคำสัญญา เขาเทียบง่ายๆเลยนะ ระหว่างร้านที่มีรีวิว ห้า ดาวแค่รีวิวเดียว กับอีกร้านได้ สี่จุดเจ็ด ดาว แต่มีเป็นหมื่นรีวิว
เลือกอันหลังอยู่แล้วครับ มันดูน่าเชื่อถือกว่าเยอะ
นั่นแหละค่ะ คือพลังของหลักฐาน ตอนเริ่มต้นอาจจะต้องยอมทำงานฟรีบ้างนะ เพื่อแลกกับ testimonials reviews ดีๆ พอมันมีหลักฐานแล้วเนี่ย มันทำให้เรามั่นใจขึ้น แล้วก็ทำการตลาดง่ายขึ้นเยอะแบบ show don't sell
แสดงให้เห็นไม่ใช่แค่พูด แล้วตัวคนพูดหรือ messenger ก็สำคัญด้วย
สำคัญพอๆกันเลยค่ะ ความน่าเชื่อถือของแบรนด์หรือตัวคนพูดเนี่ย มันมาจากการลงมือทำจริงให้เห็นผลก่อน อย่าง Hormozi เขาทำสำเร็จมาแล้วไงคะ พอมาพูดมาสอนมันก็เลยมีน้ำหนัก
ครับ พอมีหลักฐานที่น่าเชื่อถือแล้ว จุดต่อไปที่สำคัญมากคือ hook หรือตัวดึงความสนใจตอนแรกสุด เขาบอกว่านี่คือทุกสิ่งเลย
ใช่ค่ะ The hook is greater than everything เพราะถ้า hook ไม่ดีนะ คนก็ไม่คลิกไม่ดูต่อ แล้วหลักฐานหรือเนื้อหาดีแค่ไหนก็ไม่มีใครเห็น
จริงด้วย แล้ว hook ที่ดีต้องมีอะไรบ้างครับ
จากที่เขาดูวิดีโอที่ work work นะคะ ต้องมี สาม อย่าง หลักฐาน proof คำสัญญา promise แล้วก็แผนคร่าวๆ plan
Proof promise plan
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าแค่ปรับ hook นิดเดียว ผลลัพธ์เปลี่ยนมหาศาลเลยนะ เขาเคยลองตัด สาม วินาทีแรกของวิดีโอสั้นๆ ที่มันไม่ใช่ hook ออกไป
แล้วไงครับ
ยอดวิวพุ่ง สิบเก้า เท่า
สิบเก้า เท่า โอ้โห แค่ สาม วินาทีเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เพราะงั้นต้องหมกมุ่นกับการหา hook ที่ดีที่สุดเลย
ครับ เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงบอกว่า hook is everything พอเรามี hook ที่ดีมีหลักฐานแล้ว กลยุทธ์ต่อมาที่ฟังดูเรียบง่าย แต่เขาบอกว่าทรงพลังมากคือทำมากขึ้น หรือ more อันนี้หมายถึง
ก็คือทำสิ่งที่มัน work อยู่แล้วเนี่ย ให้มันมากขึ้นไปอีกค่ะ เขาบอกว่านี่เป็นกลยุทธ์ที่เสี่ยงต่ำสุด แต่ผลตอบแทนสูงที่สุดเลยนะ
เสี่ยงต่ำ ผลตอบแทนสูง น่าสนใจเทียบกับการทำ better หรือหาอะไรใหม่ new
ใช่ค่ะ พวกนั้นมันเสี่ยงกว่า แล้วผลตอบแทนก็ไม่แน่นอน เขาเทียบว่าจ้างเซลล์เพิ่ม สาม คน อาจจะเพิ่มยอดได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ซึ่งมันอาจจะง่ายกว่า เร็วกว่าการพยายาม train เซลล์คนเดียวให้เก่งขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ จริงด้วย เรามักจะมองข้ามเรื่องปริมาณไป
ใช่เลยค่ะ เรามักจะประเมินศักยภาพของการทำมากขึ้นต่ำไปเยอะ เขาเล่าว่าเคยแจกใบปลิวแค่ สามร้อย ใบ แล้วท้อ แต่mentor เขาบอกต้องลอง ห้าพัน ใบ แล้วพอทำจริง กลายเป็นหลักแสนใบเลย
หลักแสนต่างกันเยอะมาก คนที่สำเร็จมากๆ เขาอาจจะทำมากกว่าเราเป็นพันเท่าเลยก็ได้
เป็นไปได้เลยค่ะ
แต่การทำเยอะๆ ก็ต้องระวังเรื่องชื่อเสียงด้วยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะการบอกต่อในทางลบหรือ negative worm
ข้อมูลว่าเรื่องแย่แค่เรื่องเดียว อาจจะต้องใช้เรื่องดีๆ ตั้ง สามสิบเจ็ด เรื่องมาชดเชย
โห สามสิบเจ็ด เรื่อง
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าต้นทุนหาลูกค้า CAC มันเริ่มสูงขึ้นผิดปกติ อาจจะเป็นสัญญาณว่ามี negative boom เกิดขึ้นอยู่ก็ได้ การสร้าง proof ดีๆ ตั้งแต่แรก แล้วก็จัดการ feedback ลบอย่างเงียบๆ ในช่วงแรก ๆ เลยสำคัญมาก
เข้าใจแล้วครับ แล้วหลักการขโมยจากตัวเองหรือ steal from yourself ที่ใช้กฎ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบล่ะครับ อันนี้คืออะไร
ก็คือให้ใช้สิ่งที่มัน work อยู่แล้วซ้ำๆค่ะ เพราะเราเองนั่นแหละที่จะเบื่อมันก่อนที่ตลาดจะเบื่อ
เหมือน Nike กับ Just Do It อะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ สัดส่วนที่เขาแนะนำคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของแรงเนี่ย ให้ทำซ้ำสิ่งที่ work อยู่แล้ว อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่อยไปปรับปรุงเล็กน้อย หรือทำอะไรที่มันใกล้เคียงของเดิมมากๆ
แล้วอีก สิบเปอร์เซ็นต์
อีกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ ที่ให้ไปลองของใหม่เอี่ยมจริง ๆ ซึ่งเออธุรกิจส่วนใหญ่มักจะทำกลับกัน คือไปเน้นของใหม่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งมันเสี่ยงกว่ามาก เพราะการสร้างสิ่งที่ work เนี่ยทางเลือกมันน้อย แต่การทำลายสิ่งที่ work อยู่แล้วเนี่ยทางเลือกมันไม่จำกัดเลย
น่าคิดมากครับ สุดท้ายแล้วสำหรับการเติบโตระยะยาว Hormozi เน้นเรื่อง give ask ratio การให้มากกว่าขอ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะกับลูกค้าที่ต้องการข้อมูลเยอะๆ หรือ high info buyers เราต้องให้คุณค่าให้ความรู้ give นำหน้าการขาย ask ไปก่อน
มีอัตราส่วนแนะนำไหมครับ
จากที่เขาศึกษามานะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ให้คุณค่าแล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่อยขาย หรือประมาณ สามจุดห้า ต่อ หนึ่ง ค่ะ
เจ็ดสิบ สามสิบ
ใช่ค่ะ มันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ อาจจะปีครึ่ง สอง ปีกว่าจะเห็นผลชัดเจน แต่มันเป็นการสร้างฐานลูกค้าที่แข็งแกร่งมากๆ ในระยะยาว
เยี่ยมเลยครับ สรุปแล้วกุญแจสำคัญสู่การโตแบบก้าวกระโดดก็คือ ต้องทำให้คนเห็นเรา visibility สื่อสารให้เคลียร์ clarity มีหลักฐานแน่น ๆ proof ดึงดูดด้วย hook ที่ใช่ทำในปริมาณที่มากพอ volume แล้วก็ให้คุณค่า value นำการขาย
ใช่เลยค่ะ ครบเลย แล้วก็มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมาก ๆ จาก Hormozi นะคะ
คืออะไรครับ
เขาถามว่าจากกลยุทธ์ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มีคันโยกอันไหน ที่ถ้าเราดึงมันสุดแรงเดี๋ยวนี้เลย มันจะสร้างบูมหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดให้กับเป้าหมายของเราได้ แม้ว่ามันอาจจะรู้สึกฝืนๆหรือไม่คุ้นเคยก็ตาม
โห เป็นคำถามที่ต้องกลับไปคิดเลยนะครับ ว่าคันโยกของเราคืออะไร
ลองเอาไปคิดต่อยอดกันดูค่ะ